Dream. Not of what you are, but of what you want to be.
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าประวัติและเนื้อเรื่องของ Warframe นะครับ ซึ่งผมได้ทำการแปลมาจาก Warframe Wiki ล้วนๆเลยนะครับ ถ้าบางคำพูดหรือบางประโยคไปซ้ำกับผู้ทำคลิปท่านอื่น ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ผมทำนะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วย เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ คำเตือนนะฮะ เนื้อหามีการ spoil เกมDark Sector และเนื้อหาของ Quest Second Dream ถ้าเกิด ใครยังไม่ได้ทำหรือยังไม่ได้เล่นนะครับ ก็ไปเล่นซะก่อนแล้วค่อยมาดูก็ได้ ยังไม่สายนะครับ เพื่อความเข้าใจที่มากขึ้น เริ่มต้นด้วยในยุคของเกม Dark Sector นะครับ ซึ่งทาง DE Megan เนี่ยได้ยืนยันแล้วว่า Warframe และ Dark Sector มีความเกี่ยวข้องกัน ในเกม Dark Sector ในช่วงสงครามเย็นนะครับ เกิดขึ้นบนโลกเนี่ยสหรัฐอเมริกาได้คิดค้นไวรัสตัวหนึ่งชื่อ Technocyte Virus และได้ส่งเรือดำน้ำนะครับ พร้อมกับ Technocyte Virus เนี่ยไปยังเกาะเกาะหนึ่งของรัสเซีย โดยมีโรเบิร์ตเมสเนอร์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในไวรัสถูกส่งไปอย่างลับๆ เพื่อที่จะทำการทดสอบ Technocyte Virus กับคนบนเกาะนั้นนะครับ และพระเอกของเราเฮเดนเทโนก็ถูกส่งตัวไปจัดการกับโรเบิร์ตเมสเนอร์เช่นกัน แต่ก็ยังไม่ได้ไปถึงไหนเลย ถูกเนเมซิสจัดการนะครับ แล้วได้รับเชื้อ Technocyte Virus ที่ถูกพัฒนาสายพันธุ์เข้านะฮะที่แขนขวา ไอ้เจ้า Technocyte Virus ที่ถูกพัฒนาขึ้นนั้นนะครับ ถูกใช้กับโรเบิร์ตเมสเนอร์และผู้ช่วยของเขาก็คือนาเดียซูเด็กนะครับ ซึ่งก็อยู่ในรูปของเนมิซิสเองนั่นแหละ ในตอนจบของเกมพระเอกของเรานะครับ ก็ได้ทำการฆ่าตัวร้ายได้สำเร็จนะครับ แต่โชคร้ายที่ Technocyte Virus เนี่ยถูกแพร่กระจายไปทั่วโลกเลยทำให้มนุษยชาติต้องย้ายรกรากออกมาตั้งถิ่นฐานที่ดาวเคราะห์ดวงอื่นในระบบสุริยะครับ ทีนี้จำเจ้า Technocyte Virus ไว้ให้ดีๆนะครับ เพราะว่าเจ้าไวรัสตัวนี้จะเป็นบ่อกเกิดของทุกๆอย่างในเนื้อเรื่องของ Warframe ครับ เราก็จะมาเริ่มในส่วนของเนื้อเรื่องของ Warframe กันนะครับ ในยุคที่โอโรคินเนี่ยรุ่งเรืองถึงขนาดที่ว่าเป็นผู้ปกครองในระบบสุริยะจักรวาล รวมถึงการสร้างอาณาจักรต่างๆนะครับขึ้นในระบบสุริยะจักรวาลด้วยได้เกิดสงครามกับอีกฝ่ายหนึ่งที่ชื่อว่าเซนเทียนนะครับซึ่งเซนเทียนเนี่ยถูกส่งมาจากระบบสุริยะเทาหรือเทา System เพื่อที่จะล่าอาณานิคมสงครามที่เกิดขึ้นนะครับรู้จักกันในชื่อ The Old War โอโรคินนะครับได้ใช้ทุกวิถีทางเพื่อที่จะเอาชนะเซนเทียนให้ได้แต่ด้วยความที่ว่าเซนเทียนเนี่ยมีเทคโนโลยีขั้นสูงสุดเทคโนโลยีของโอโรคินเนี่ยจึงไม่สามารถต่อกรกับเซนเทียนได้โอโรคินจึงใช้ไวรัสที่มาจากโลกก็คือ Technocyte ไวรัสนั่นแหละครับแต่โชคร้ายที่เทคโนโลยีของโอโรคินยังด้อยอยู่มากทำให้การทดลองเนี่ยผิดพลาด Technocyte ไวรัสกลายเป็นโรคระบาดขึ้นในหมู่โอโรคินนะครับได้สิ้นหวังเป็นอย่างมากจึงได้หันไปใช้ประโยชน์จาก Void Energy และเอาคนในอาณาจักรส่วนหนึ่งนะครับขึ้นไปบนยานไปที่ Void Energy นั่นเองเพื่อที่จะหวังว่าจะค้นพบอะไรสักอย่างจากเหตุการณ์นี้นะครับผมขอเพิ่มเติมในเนื้อเรื่องในส่วนของ Quest Second Dream เลยนะครับผมซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกันกับการที่โอโรคินส่งคนของตัวเองเนี่ยเข้าไปใน Void Energy นั่นเองที่ว่าโอโรคินนะครับได้หมดหวังเป็นอย่างมากและได้เดิมพันคนของตัวเองให้ไปที่ Void Energy เพื่อที่จะหวังค้นพบผลลัพธ์อะไรบางอย่างยานที่ส่งไปนั้นมีชื่อว่า Soliman 10-0 ยานนั้นนะครับได้เกิดการจัมป์หรือที่รู้จักกันในการเดินทางด้วยความเร็วแสงนั่นเองไปยังมิติที่ยุ่งเหยิงนะครับหลังจากยานนั้นนะครับได้ออกมาจากมิตินั้นได้และถูกค้นพบในปีต่อมาคนที่รอดชีวิตมีเฉพาะเด็กที่ได้สัมผัสกับพลังงาน Void Energy และพลังงานนั้นนะครับได้เปลี่ยนแปลงให้เด็กเหล่านั้นเนี่ยมีพลังและความสามารถที่อธิบายไม่ได้เด็กที่รอดนั้นน่ะจึงเป็นที่สนใจของโอโรคินอย่างมากครับหลังจากนั้นนะครับโอโรคินได้ทำการทดลองกับเด็กๆเหล่านั้นแต่ก็เกิดอุบัติเหตุทุกครั้งไปนะครับเพราะพลังของเด็กๆนั้นน่ะมีมากเกินไปจนกระทั่งนักวิจัยที่ชื่อมาโกลิสสามารถควบคุมพลังของเด็กๆด้วยการที่ทำให้เด็กๆนั้นน่ะอยู่ในสภาพความฝันแบบรู้ตัวอยู่ว่าฝันหรือที่เราเรียกกันว่า Lucid Dream นั่นเองเด็กๆเหล่านั้นเนี่ยจึงจะสามารถโฟกัสและควบคุมพลังนั้นได้นะครับ แต่มากูลิสได้ถูกสังหารโดยโอโรคินด้วยเหตุที่ว่ามากูลิสนั้นน่ะพยายามปกป้องเด็กๆจากการที่โอโรคินจะใช้เด็กนั้นน่ะเป็นเครื่องมือสังหารเพราะการวิจัยของมากูลิสสามารถใช้พลังเนี่ยของเด็กๆควบคุมตัว Warframe โดยใช้เครื่อง Somatic Link ในการเชื่อมต่อพลังของเด็กๆที่มีพลังของ Void Energy อยู่ในตัวและตัว Warframe เข้าด้วยกันซึ่งตัว Warframe เองก็ถูกทำขึ้นมาเพื่อรองรับพลังอันมหาศาลของเด็กๆเหล่านั้นเช่นกันภายหลังจากการสังหารมากูลิส เด็กๆได้ถูกส่งเข้าไปในเครื่อง Somatic Link และเก็บรักษาอยู่ในอ่างเก็บน้ำบนดวงจันทร์เพื่อที่จะสามารถควบคุมตัว Warframe ได้ และเพื่อที่จะให้เด็กๆคุมพลังของตนเองได้นั้น เด็กๆเหล่านั้นจะต้องอยู่ในความฝันเหมือนกับงานวิจัยของมาโกลิส นี่คงเป็นที่มาของชื่อ Quest Second Dream ครับผม เมื่อโอโลคินได้ค้นพบประโยชน์ของเด็กๆเหล่านั้นแล้ว พวกเขาได้ขับไล่เซนเทียนได้สำเร็จอย่างน้อยโอโลคินก็คิดว่าสำเร็จนะครับ แต่แท้ที่จริงแล้วนาธาหนึ่งในเซนเทียนได้เข้าควบคุมเทนโน ซึ่งเป็นผลให้ในวันฉลองการยุติของสงครามของโอโลคินนะครับ ตัว Warframe ได้ทำการสังหารผู้นำทั้งหมดของโอโลคินจนราบคาบทำให้อาณาจักรโอโลคินถึงการล่มสลายครับ แต่ภารกิจของนาธายังไม่หมดแค่นั้นครับ นาธาได้รับมอบหมายให้สังหารเทนโนทั้งหมดแต่นาธากลับมีเมตตาและได้ทรยศต่อเผ่าพันธุ์ของตัวเอง นาธาได้ใช้พลังของตัวเองนะครับ ซ่อนดวงจันทร์ทั้งดวงไว้ในโวลต์เพื่อที่จะเก็บรักษาเทนโนให้ไกลจากพวกเซนเทียนจากการหาเจอนะครับ และกระจายตัว Warframe ไปทั่วระบบสุริยะในสภาพจำศีลและที่สำคัญนาธานะครับ ได้เปลี่ยนชื่อเป็นโลตัสถูกแล้วครับ นาธาเปลี่ยนชื่อเป็นโลตัส นั่นก็หมายความว่าโลตัสเคยเป็นเซนเทียนมาก่อน และใน Quest Second Dream ฮันฮาวซึ่งเป็นเซนเทียนนะครับ เรียกโลตัสว่าลูกครับผม นั่นหมายความว่าโลตัสเป็นลูกของฮันฮาวนั่นเอง โลตัสนะครับเป็นผู้ที่ช่วยเหลือและนำทางและเฝ้าคอยเวลาที่จะได้ปลุกเหล่าเทนโนขึ้นมาอีกครั้ง และเมื่อเหล่าเทนโนนะครับถูกปลุกขึ้น ก็พบว่าตัวเองเนี่ยมาอยู่ในอีกสงครามหนึ่งซึ่งเป็นโลกปัจจุบัน ซึ่งเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับประวัติเพิ่มเติมคร่าวๆของ Warframe ในอัปเดต 18 Second Dream ถ้าผมแปลผิดหรือประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สามารถติชมได้แต่อย่าด่ากันนะ และขอขอบคุณทุกๆท่านที่คอยติดตามรับชมและคอมเมนต์ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ Subscribe ก็อย่าลืมกดปุ่มแดงๆข้างล่างคลิปด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ